โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้มาโชว์ความโหดของ ID ที่จะแจกนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปลุยในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนของของโกเคสึนะครับ ไปให้เมลสกาดดูนะ ว่าจะแรงแค่ไหนนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งเซตเลยนะครับ ตอนนี้เมลเลือดแค่ 6 ล้านนะครับ เดี๋ยวถอดอุปกรณ์ออกเลยนะฮะ เอาของโกเคสึมาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเลือดจะเพิ่มมาเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ใส่ไปแล้วฮะรองเท้าเสื้อ เดี๋ยวใส่คืนให้โกเคสึเอาเซตของเมลนะฮะมาให้โกเคสึ สลับเซตกัน เอากางเกง อยู่ไหนวะ กางเกงนักโทษหรือเปล่า อ๋อ นี่เลเวล80นะฮะ แล้วก็รองเท้า อัศวินหรือเปล่า อ้าว หายไปไหน อะไรวะเนี่ย หรือว่าจะอยู่ ไม่ใช่ อ๋อ อ่ะ เอาไม่ต้องใส่ความเร็วนะฮะ เอา HP เปอร์เซ็นต์แล้วกัน นี่ แล้วก็การ์ด buff นะครับ เดี๋ยวเอาการ์ด buff ของโกเกสึมาด้วย โบนัส HP 3 แถวนะฮะ อัพไปที่ 6 ดาว อันนี้การ์ด buff ขั้นมังกร แล้วการ์ด buff โอ้โห เพิ่มมา 1.3 ล้านเลยนะ อัตราคลิ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ใส่ให้โกเคสึคืน 9 ล้าน อันนี้ 11 ล้าน โอ้โห ไม่มีอาวุธนะครับ ก็อย่างที่ว่าฮะ กดไม่ทัน โอเค ก็จัดทีม เดี๋ยวค่อยไปเรียงความเร็วใหม่แล้วกันนะฮะ อันนี้เมลออกตัวที่ 6 เลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวไปเรียงความเร็วในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ นี่ ตอนนี้เมลออกตัวที่ 5 นะฮะ ใช้ลูกไฟอยู่ 3 ตัว 6 ลูก 2 ตัวนะไม่ได้ใช้ โอเค อัศวินกับเกริวไม่ได้ใช้ลูกไฟนะครับ ก็เดี๋ยวมาท้าสู้พลัง 54 ล้านเลยนะ มีราชา 5 ดาวม่วงแล้วก็ เมลสกัด โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันเลยฮะ มาแล้วครับ เข้าสู่สนามมาก็จะเป็นอัศวินจักรกลของเรานะครับ ที่ได้เปิดก่อน ไปครับ อันติเข้าไปจังหวะนี้ฮะ 5,300,000 นะครับ แล้วก็พาร์ท10ติดฮะ มาแล้วไฮยาคุ ไฮยาคุ ฟันเข้ามาที่ 37 ล้านฮะ ต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้ามาต่อยอีก 20 30 ล้านนะครับ เข้าไปที่ด้วง โดนสะท้อนกลับมา แล้วก็เป็นการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์นะฮะ โอ้โห จากปกติอันติแค่ 9 ล้าน 10 ล้านนะครับ นี่อันติมา 30 ล้านเลยนะ เดี๋ยวเปิดอนิเมะก่อนนะครับ ไม่ได้ดู นี่สายฟาดทลายภูเขาจากโกเกตสึไล่เตะมาอีก1ที1,700,000นะครับ แล้วราชาทะเลเขาไล่ตีคืนมาจู่โจมบ้าคลั่งทุบเข้ามา400,000นะฮะ ขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกัดฝั่งเขาไล่ตีขึ้นมา 260,000นะครับ แล้วก็ขวานสับยักษ์ใหญ่ ulti จริงๆเข้ามาจังหวะนี้ฮะ6,600,000ยังเบาอยู่นะครับแล้วก็ด้วงเข้ามา ulti นะฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่เมลสกัดของเราจังหวะนี้ครับ3,400,000ต่อด้วยราชาทะเลลึกครับเข้ามาต่อย นักมายากลเข้ามาที่21ล้านนะครับ อีกาของเรายังรับ damage อยู่นะแล้วก็ถึง turn ราชาทะเลลึกฮะจู่โจมบ้าคลั่งต่อยเข้ามาที่อัศวินจักรกล damage เข้ามาที่9นะครับติดหลบหลีกนะ เกลิวกันชุบฮะขึ้น super telekinetic ของเรา ulti buff กระหน่ำสีแดงให้ราชาทะเลลึกนะฮะ ต่อมาถึง turn กาโร่ฝั่งเขาครับกาโร่จู่โจมข่วนหน้าเข้ามาที่เมลสกัดของเรานะฮะไม่มี damage เลย ทำไมไม่มี damage เอาอีกาเราเข้าไประเบิด1ตัวดวงฮุกเข้ามาที่หน้าอัศวินจักรกลแล้วก็ตามด้วยกระบองเหล็กฮะเข้ามาเคาะหน้า ไม่มีลูกไฟ ulti นะถึง turn โกเค็ตสึของเรานะฮะแซฟาดทลายภูเขาฮะเตะคืนไปที่19ล้านนะครับ ถึง turn อัศวินจักรกลฝั่งเขาฮะ กาโลเข้ามาไล่ข่วนก่อน3,800,000แล้วก็อัศวินจักรกลฮะหมาเหล็กจู่โจมพุ่งเข้ามาจังหวะนี้1,200,000ถึง turn ราชาทะเลลึกของเราแล้วฮะจู่โจมบ้าคลั่งครับต่อยสวนคืนไปที่จักร26ล้านนะครับถึง turn เมลสกัดขวานยับใหญ่สับเข้ามาจังหวะนี้21ล้าน โอ้โหโดนลด damage จากอัศวินจักรกลฝั่งเขานะฮะที่ ulti แล้วลด damage 30% น่ะ ตอนนั้น ulti 30ล้านเหลือแค่21ล้านนะครับ เบาลงเยอะมากเลยนะเห็นผลชัดเจนเลยนะฮะโอเคครับเข้าสู่ turn ที่2ฮะอัศวินจักรกลม้าเหล็กจู่โจมฮะพุ่งเหลาเข้าไปจังหวะนี้ครับ5,400,000นะดวงฝั่งเขาเรียบเกือบหมดหลอดแล้วนะต่อด้วยคลื่น super telekinetic ฮะไล่โจมตีไป ไล่โจมตีสวนขึ้นมาฮะจากราชาทะเลลึก ถึง turn เมลซากาดฝั่งเขาฮะขวานสับยักษ์ใหญ่ ulti เข้ามาที่7,700,000นะครับยังไม่มีใครตายนะฝั่งเราเรียกอัศวินจักรกลคืนมาแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งฮะต่อยเข้ามาที่หน้าอัศวินจักรกลของเรา10,800,000ยังยืนอยู่นะครับอีกาเรายังไม่ระเบิดนะตัวที่2คือ super telekinetic ฮะ ulti เข้าไปที่2ล้าน buff กระหน่ำสีแดงให้ราชาทะเลลึกฮะ ถึง turn กาโร่ฝั่งเขาไม่มีลูกไฟฮะได้แต่ต่อยธรรมดามาแล้วก็ passive ติดฮะจากราชาทะเลลึกระบำคลั่งพินาศฮะ ดวงทุบเข้ามาที่อัศวินจักรกลของเราติดหลบหลีกฮะ จู่โจมบ้าคลั่งจากราชาทะเลลึกเข้ามาต่อย24ล้านโอ้โหแรงเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย โดนพิษตายไปนะนักมายากล กระบองเหล็กลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟฮะเข้ามาเคาะหน้า1,700,000ถึงเตินโกเก็ตสึของเราได้เตะสวนคืนไปแล้วฮะแซ่ฟาดทลายภูเขา ปาบเข้าให้5,700,000แล้วก็ passive ฮะ ขวานสับยักษ์ใหญ่ จากเมลสกาด32 ล้านนะครับแรงเลยนะแล้วก็จู่โจมมาครั้งทุบเข้าไปที่ด้วงอีก1ที24 ล้านฮะเก็บด้วงฝั่งเขาไปได้นะ โอ้โหแรงใช้ได้เลยนะฮะแสบฟาทลายภูเขาจากโกเฮสึไล่โจมตีไปอีก1ทีครับถึง turn อัศวินจักรกลฮะฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาหมาเหล็กจู่โจม3,600,000นะครับโดนพิษตายหรือเปล่ายังไม่ตายนะฮะราชาทะเลลึกก็เข้าไปไล่ต่อยอีก1ที15 ล้านนะครับ เมลสกาเราไม่มีลูกไฟฮะต่อยธรรมดาไปไม่ได้เรียกเพื่อนกลับมานะฮะเพราะว่าไม่ได้ ulti เข้าสู่ turn ที่3นะฮะหมาเหล็กจู่โจมครับจากอัศวินจักรกลของเรา ulti เข้าไปที่ราชาทะเลลึก2,400,000แล้วก็ passive ติดฮะมาแล้วฮะไฮยาคุไฮยาคุฟันเข้ามา14 ล้านนะครับต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้ามาไล่ต่อยกาโร่ฝั่งเขาจังหวะนี้ครับ43 ล้านเรียบร้อยฮะเก็บกาโร่ฝั่งเขาไปได้ โอ้โหราชาทะเลลึกต่อยแรงจัดๆเลยนะครับโอเคสึเตะเข้าไป600,000ยังไงฮะเมลสกัดฝั่งเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ขวานสับยักษ์ใหญ่ ulti สวนขึ้นมาจังหวะนี้13 ล้านแล้วก็น่าจะเรียกเพื่อนกลับมานะครับโอเคเรียกอัศวินจักรกลกลับมาแล้วก็เข้ามา ulti อีกทีนึงเรียกกลับมาอีกตัวหรือเปล่าครับ ไม่เรียกแล้วนะหมดแล้วฮะจู่โจมมาข้างจากราชาทะเลลึกครับต่อยเข้ามาที่อัศวินจักรกลของเราตายไปเลยนะแล้วก็โดนพิษตายไปนะครับราชาทะเลลึกกับเมลสกัด กระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่น5,800,000นะครับไม่สนั่นเลยนะแล้วก็แซฟาทลายภูเขาจากโกคิสึเราเตะสวนขึ้นไปครับ2 ล้าน ลงไปนอนอีกหนึ่งทีอัศวินจักรกลก็หมาเหล็กจู่โจมฮะฝั่งเขาไม่น่ารอดแล้วนะฮะ มา ถึง turn ราชาทะเลลึกของเราจู่โจมบ้าข้างฮะต่อยสวนคืนไปที่11 ล้านครับเรียบร้อยฮะเหลือแค่กระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่น4,600,000เอา ไม่ได้แตะหน้าจอนานฮะเกือบล็อกเองไปแล้ว ขวานสับยักษ์ใหญ่เก็บกระบองเหล็กไปได้หรือเปล่าฮะจังหวะนี้ฟันเข้าให้ที่4,800,000เรียบร้อยฮะ เอาเรื่องนะครับจริงๆราชาทะเลลึกมันแรงอยู่แล้วแหละแต่ว่า ถ้ารีของดีๆมาให้เมลสกัดถึงไม่มีอาวุธตอนนี้ก็แรงนะเนี่ยเห็นไหมขนาดยังไม่ได้ปั้นก็ ulti ไปแล้วอ่ะ30 ล้าน40 ล้านนะครับ โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้ ID นี้ไปเล่นนะฮะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะครับคลิปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะฮะใครอยากได้ก็ไป ดูแล้วก็ทำกิจกรรมตอบคำถามตามคลิปได้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ